ครับเนาะ มาฮอดแล้ว เอา ผู้ใดเข้ามากะมาขอบารมีนำกันนะครับเด้อ เอา วัดป่าคำชนครับผม พาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่รอคอยแนวทางนะครับเด้อ ก็รอไปนำกันละครับผม ติดตามไว้ จะได้แนวทางจากสำนักใด แอดมินก็สิหาให้นะครับเนาะ แต่มื้อนี้มาวัดป่าคำชนก่อนนะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศภายในนะครับเนาะ ใครบ่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับเนาะ แอดมินได้มาถ่ายทอดเนาะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศเนาะครับเนาะ
เพิ่นให้นอหนูก่อน นอหนูก่อน ตัวที่สองคือจอจาน
ตัวที่แรกเป็นนอหนู
เป็นที่แรกนอหนู
เออ เป็น เขียนยังไงพ่อ
เขียนนอหนูล่ะ
ปริศนาบ่ครับ
ก็บ่แม่นปริศนา เพิ่นให้เป็นตัวหนังสือ เพิ่นไม่ได้ตัวเลข แล้วที่ว่าเปรียบเพิ่นเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผม
ที่แรกท่านเขียนนอหนูก่อน
ค่ะ
ที่สองท่านก็เขียนจอจาน ตัวที่สามท่านก็เขียนหอหีบ
ครับผม
ให้เอาปากกาจดดูที่
มีมา นอหนู เขียนนอหนูค่ะท่านผู้ชม
โอ้ คือว่าจดนะ พ่อ
คือนอหนูนี่ คือนอหนูนี่ มันเป็นหนึ่ง ตัวเดียว บ่เป็นหยังนี่ จอจานมันเป็นเจ็ด เข้าใจบ่ เขียนเองเลย
นอหนู
นอหนูนี่เขียนนอหนู เขียนหนูหนูไว้ก่อน แล้วก็เขียนเลขหนึ่งไว้ใกล้
เออ เดี๋ยวจะไปเขียนดอกนอหนูแล้วก็
พ่อสิบ่เขียนให้นะ
เอ่ยวาจาได้ แต่เขียนไม่ได้ ท่านไม่
โอ้ ครับผม
พลาด
อ๋อ ครับ
คือนอหนูก่อน
ค่ะ นอหนูค่ะ
เขียนนอหนูนะ เขียนจอจานตัวที่สอง เขียนหอหีบตัวที่สาม นอหนูก็หนึ่งอยู่ล่าง เป็นหนึ่ง นอหนูมันบอก ถ้าเขียนเป็นตัวหนัง เป็นตัวเลข จอจานกับเจ็ด หอหีบระวังเรื่องมีห้ามีหกเรื่อง ระวังเป็นห้าก็ได้ เป็นหกก็ได้ เขาก็เอา 175 176 เขาก็เขียน
อ๋อ ที่แน่ๆ นอหนูมาก่อน
นอหนูมาก่อน
เขียนถูกแล้วพ่อเนาะ
เออ จอจาน คือเขียนเรียง จะเขียนลงว่าท่า ลงว่าคือเขียนเรียง เขียน
เขียนเรียง
ฮะ
เรียงเขียนแถวเรียงแถว
อ๋อ ทำไมเนาะพ่อเนาะเจ็บเพิ่นบอก พ่อเพิ่นว่าให้เขียน
เรียง
ไปทางพุ่นมาพ่อ
เออเขียนเรียงยาวเขียนยาวครับ
อ๋อ นอหน
เออนอหนู
ู จอจาน
จอจานหอหีบ
อืม
พอเขียนหนึ่งใต้นอหนู
หนึ่ง
ก็ต่อเจ็ด จอจาน
เจ็ด
7
หอหีบนี่มันเป็นหกเป็นห้า
5กับ6
ห้ากับหก มันเป็น176 175ก็ได้หรือจะเอา65ก็ได้แล้วแต่ท่านจะเอา
อ๋อช่องเจี๊ยบบ่พ่ออีกแล้วนี่
ฮะ
เจี๊ยบ165ได้พ่อ
<laughs>
เจี๊ยบ 165
มาอีกปะเตี้ย
มาอีกแล้วบ่พ่อ
เออ
ว้า
นี่ปริศนา
อื ม
ย่าไปหาต่างตาไปหาพ่อที่บ้านเลย
คือหนึ่งหันใบมาแล้วจับบ่ถือ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นให้นอหนูก่อนเพิ่นให้หนึ่งก่อน
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาบ่พ่อ
วันที่ผ่านมาเพิ่นให้นอหนูก่อน
อืม นอน
โอ้โหครับผม
แล้วเพิ่นก็มาให้สอเสือเนี่ย สอเสือมันมากั้นตัวปอป่าซะ
ครับ
อืม
ถ้าสอเสือบ่กั้นปอป่าคือว่า18นี่มาเป๊ะ
ผม โอ้
แล้วมากั้น
เข้าใจแล้วไปพ่อ
ครับผม
ใช่ครับ
ตา
แต่ว่ามันมาเข่าอยู่นอกคือปูไตมาหาแม่อยู่นอก
ปูกันมา
ปูเพิ่นมาหาเพิ่นเห็นแดดๆแม่ พอจะออกไปพุ่นพอปูนี่เปลี่ยนปูตัวนึงกับ81ได้แม่เพิ่นก็เขียน 81
โอ้
ไปเข้าพุ่นเพื่อนั้นบอกมีปริศนาตัวนั้น
ครับผม
ตัวนี้ปริศนาอยู่ทุกเที่ย
อืม
แต่ว่าที่แรกเขามันเขามาสามงวดแต่เขางวดแรกแล้วก็ภาวนาเพิ่นสาธุนะเพิ่นเขางวด
สาธุเนาะ
ครับผม
แรกได้แล้วระวังงวดแรก
ค่ะค่ะ
คือล่วงลงมาจากพุ่น อยู่วันวุดีพุ่น
พ่อเป็นสีแดง
ล่วงลงมาพูดกันยัง
ค่ะไปแล้วท่านผู้ชม
อันไหนล่วงครับ
ขั้นว่ากระป๋อมกากระโบเรียน้
โอ
มันเป็นแผง มันเป็นแผงข้างหน้าข้างหลังหัวที่แหลมกับหัวแหลม
นะครับเนาะเบิ่งแบบเบิ่งบรรยากาศกัน
มันสิได้ล่วงลงมาสิบอก มันล่วงลงมาสิบอก ล่วงลงมาปุ๊บสวดอันไหวผู้ไหวยาอยู่ด้วยกัน18คน
18 คน
18คนที่ล่วงตึ๊บลงมานี่
อืม
ตึ๊บลงมานี่เลยนี่มันเลขศูนย์ยังเลขศูนย์ยังเหลือเลขศูนย์เลขศูนย์ยังเหลือ
ครับผม
เลขศูนย์ยังเหลือ
อืม
อืม
เพราะว่าปุ๊บลงมาปุ๊บตัวน้อยแล่นหนี
อืม
ตัวใหญ่หนีเบงเลือด เบงเห็นน้ำกันน่ะทั้ง18 19คนกับจ้ำนี่แหละ
ค่ะ
ครับผม
ก็เลยเอาผ้าผืนนั้นมาลูบเลือดทุมันแดงนี่ออกนี่เบงเหนียวบางคนอยู่ดิ
โอ้
ก็โชคดีเลยอายุวันโนสุขังพลังให้กระตังเต็มกระเป๋าแล้วก็กลับมาวังคำชวนอีกทีหนึ่งเด้อ
อื ม
สาธุ
โอ้กลับไป้
โอ
แล้วให้ตังค์
ที่นี่ลงมาปุ๊บเป็นบ่
ค่ะ
คนหลายๆถามว่าพ่อจ้ำจะเอาตัวไหนบอกว่าเอา50ก่อนเอา05ก่อนเด้อลางอย่างเดี๋ยวคือลงมาดิ
ครับผม
อืม
ออกมาก็เป๊ะออก50แตกวุ่นขึ้นมาคนใหม่
โอ้
เมียฝรั่งคนหนึ่งบ่เสือ
ค่ะ
เขาถือฝรั่งเขาว่าฉันไม่เชื่อหรอก
ครับผม
ยามมื้อเช้าหวยออกแต่เขามากราบ
อืม
ว่าหนูเกิดมาได้สิ 50 แล้ว เพิ่งเจอ เพิ่งเจอ เพิ่งเห็น
อืม
พอเห็นแล้วปุ๊บบาดนี่ พอออกงวดออกมาแล้ววัน 3-4 มื้อคนมาถวายเงินมาอย่างเงี้ย พอจำตัวใดยัง 65 เนี่ย ยัง 65 6 รถออกกับ 5 เนี่ยมันจะออกอีกเรื่องนึงเลย บาดเพิ่นก็เลยว่าแม่ย่าเพิ่นย่างมาเพิ่นเลยบอกนี่ อีก 478 วัน
ครับ
อีก 487 วันนะ ฉันจึงจะมาหาเธอ 478 487 บอกเพิ่นกลับพร้อมนี่มันออก 787 กับ
โอ้
65
สามตัวเลย
บ่เอาก็สิจังได๋
ครับผม
มาออกหนึ่งหั่น เพิ่นเอาสอเสือมาคั่น
สอเสือมา
คือเพิ่นให้หนึ่งแล้วให้สี่ ให้สอเสือแล้วก็ให้ปอปลาด้วย ยกมือ ให้นอหนู
นอหนู
ให้จอจาน
จอจาน
ให้หอหีบ
ให้หอหีบ
ท่านจะเอาหรือไม่เอาก็อยู่กับท่านเด้อ
เออ แล้วแต่ดวงวาสนาเนาะครับพ่อเนาะ
เนาะ
เออ
แล้วเนาะ อันนี้ว่าก็
ขึ้นอยู่กับโชควาสนาของเฮา บุญไผบุญมัน
แล้วว่าเพิ่นยกหัวนี่อัดแน่นอน ประตูไงเฮาสวดมนต์เลย ตอนสวดยอดพระกันไปอยู่ตรงที่ว่าเฮา อ่านบ่ให้แผ่เมตตาเด้ เจ้าผู้เสียแผ่เมตตาเพิ่นบ่ได้เข้าไป พอเฮาตอนว่า อินทราสาวัง มหาอินทาวาสาวัง พรหมาสาวัง จักรวัตติสาวัง ภุมมาจักรวัตติสาวัง เทวาสาวัง อิสิสาวัง มหาอิสิสาวัง มุนีสาวัง
ปู่กับย่าเลยบ่ ปู่
ไปองค์เดียวเลยย่าเลย
ของย่า ส่วนมาก
ประตูเฮานี่ขนาดแมงงอดขี้เข็บนี่ที่เข้าบ่ได้ เข้ามาด้วยสายฟ้าเพดานมีเรียบมุ้ง
ครับผม โอ้ โอ้ มิดชิดแล้วเถอะ
พอเอาแล้วแต่งทนายเพิ่น พอยกขันหายแล้ว ตอนหัวเพิ่นก็ออกนี่ หัวเพิ่นก็หายแล้ว เห็นบ่
อืม
เพิ่นก็ออกนี่มาออกมาหาอย่างที่นี่ก็ออกนี่
ครับผม โอ้
ยาวขวากว่า
เหมือนคำชะโนดเนาะพ่อเนาะ
วังแม่ย่า
วังแม่ย่า
เคยผ่านตลอดพ่อ แต่บ่ได้เลี้ยวเข้ามาจักเทื่อ
ที่ว่าอดีต อดีต อดีต ผู้ลางคนก็บ่รู้จักดอก ตอนพ่อปู่นี่เพิ่นทำสงครามกับเสี่ยวเพิ่น ตอนว่าผู้หนึ่งได้เหม็น ผู้หนึ่งได้ช้าง
อ้าว แม่นค่ะ
ผู้หนึ่งได้ช้างนี่เนื้อหลายแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ไพร่ฟ้าประชาชนได้กินหลาย ผู้หนึ่งได้เหม็นเนื้อน้อย กินบ่อิ่ม เสี่ยวนี่ขัดใจกัน นำกันเท่า ทำสงครามกัน เพิ่นทำสงคราม เพิ่นทำลำสงครามขึ้นมาแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดวังลื่นฤดี รู้จักบ่ วัดอ้อมกอ
ครับผม
จ้ะ จ้ะ
แล้วบัดเพิ่นไปปัวทหารน้ำบ่อเพิ่นบ่อศักดิ์สิทธิ์ แม่ย่า อันนี้เป็นมรดกของแม่ย่า เป็นแม่ของแม่ย่าศรีปทุมมา เพิ่นมีบ่อน้ำทิพย์ เพิ่นมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ก็เลยเอาทหารมาปัวนี่ มาปัวเซาแล้ว
มารักษาคน
มารักษาคน รักษาทหารเพิ่นน่ะ ที่บาดเจ็บ ค่ะ ล้ม อันฆ่ากันล้มตายแล้ว
โอ้
บาดนี้เพิ่นก็เลยไปเข้ากำอยู่ดอนกำ เลยบ้านดุงใหญ่ไปน้อยๆ นึงอะ ที่ดอนกำเขาเขียนไว้น่ะ
ดอนกำเลย
อยู่บ่อนนาเกลือเนี่ย
ค่ะ
เขาไปที่อยู่ทางขวามือ
นาเกลือ เลยนาเกลือไป
เลยนาเกลือ บ่ พอข้ามสะพานปุ๊บนี่เลี้ยวสิเห็นดอนกำเป็นดอนกัน
โอ้
เพิ่นไปเข้ากำอยู่หั่นเบิดแล้วบาดนี้ เพิ่นเลยบอกว่า ให้องค์ปู่ไปสร้างวังใหม่ ก็คือสร้างวังนาคิน ก็ไปสร้างวังคำชะโนด
โอ้ ประวัติเพิ่นมา
ประวัติเพิ่นมา อันนี้บ่แม่นประวัติ นี่คือว่าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังนะครับ
ครับ ต่อกันมาเรื่อยๆ เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นก็เว้ามา เว้ามาแต่ก่อนพ่อบ่รู้จักอยู่เด้ บ่รู้จัก แต่รู้จักอยู่แต่ว่าปู่ย่าเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเป็นเณรเนี่ยได้กรรมฐานสี่ก็ พญานาคเป็นผู้ให้ธรรมเด้ ตอนเฮาไปอยู่นำปู่ขาว ทำเนี่ย ปู่ขาว หนองวัวซอนะ
ครับผม
ค่ะ
ไปอยู่นำ
ทำกองเพล
ทำกองเพล ก็เลยขึ้นไปอยู่นำเพิ่น บวชได้ปีที่ 4 ก็ได้กรรมฐานสี่พอดี เพิ่นก็หาบอกแนวทางว่าทำเฮ็ดจั่งใด ทำเป็นจั่งใดมาเลย จั่งว่าได้มาอยู่เพิ่นมาซื้อนาแปลงนี้เนี่ย พระครูยังบ่ได้เฮ็ดนี่เด้ พระครูเพิ่นยังบ่ได้เป็นพระครู บ่ได้เป็นเจ้าอาวาส เพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นสร้างขึ้นแล้วแล้ว เอาปูนเอาทรายมา เพิ่นสร้างออกมาแล้ว เพิ่นก็กวาดตาแล้ว เพิ่นเลยแล่นออกไปหา เฮ็ดนาอยู่ใกล้ๆ วัดเนี่ย
โอ้ นาพ่อก็ได้
เออ ติดบ้านมัน แต่บ่ทันได้ซื้อที่นะ เฮามาเลาะซื้อ เฮาขี่จักรยานมาซื้อนาตรงนี้ เขาจะขายล้านกว่า คือติด ธ.ก.ส. อยู่ล้านสอง
ค่ะ
เพิ่นว่าขี่จักรยานนี่ซื้อ มีเงินซื้อนาบ่ ว่าซั่นก็จะว่า เอ้า คนนี้ก็คือเห็นแต่หน้า แต่ว่าในเนื้อในกายเรามีอะไรเขายังไม่รู้เรา ค่ะ บอกแต่ว่าเฮาก็บ่เป็นคนที่เว้าหยังหลายนักหนา
ค่ะ
เพิ่นกางกลดอยู่นี่ เพิ่นบอกว่า เอา คันซื้อที่นี่ได้ สิให้ทางเขามาวัดแล้ว สิให้บ่หนีสร้างเมรุบ่ ให้ แท้บ่ รับปากมาก็เพิ่นก็ให้เพิ่นสร้างเมรุนี่ล่ะ ก็ให้ทางเขามาเนี่ย ให้เลย ถวายให้เลย ถมให้พร้อม
ครับผม
<laughs> ก็เลยได้ให้เพิ่นสร้าง เพิ่นเลยออกว่าพอเขามาอยู่วัดนั้น เพิ่นเอาอยู่จังซั่น เพราะว่าวังช่วงนั้นกำลังสร้างกำลังแปลง เพราะว่าเฮาปลูกยางก็หลายแล้วเด้
ครับผม
แปลงที่สองนี่ 50 ไร่กำลังสิเริ่มใหญ่แล้วล่ะ แปลงที่สอง วางแปลงที่สามเนี่ยบ่ได้ เฮาก็หนีจากไร่จากสวนบ่ได้ คือว่าบ่ได้ถอดรองเท้าบูทนะเว้ย นอนก็ได้ใส่รองเท้าบูท เขาตื่นไปเฮาก็ไปเฮ็ดงานเลย เฮาเร่งนะ เพราะว่าอายุแก่แล้วค่อยมาสร้างอะนะ
ครับผม
คันเฮาสร้างแต่พ่อแต่แม่มา มีมรดกตกทอดมา มันก็ง่าย คือเฮาสร้างให้มันมีมรดกกับลูกนะ เฮาตั้งใจเฮ็ด
ครับผม
ก็สำเร็จแล้วพอดีก็มาอยู่ให้เพิ่น 4 ปี แต่เพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆ
โอ้ สาธุนะคะ
แต่เพิ่นบ่ให้หลาย เพิ่นว่าย้านหนีจากเพิ่น
บ่ให้หลาย
มาขอทางหนึ่งรถอีซูรุ่นออกมาใหม่รุ่นล้านกว่าบาทนี่บ่ มาขอปู่ย่า เนี่ยขอปู่เอ้ย ข้าพเจ้าเล่าลูกหลานที่ขอรถพาหนะจากคันได้บ่ เพิ่นพอดีไปสวดมนต์เนี่ย เพิ่นไปสีไม้คอนทอง เพิ่นทางฝั่ง บ่ให้มึงดอก มึงได้แล้วมึงสิหนีจากกู ล้านกว่าบาทจะบอกเพิ่น มึงได้แล้วมึงสิหนีจาก บาดนี้ร่างทรงเพิ่นเข้ามาบ่ได้ให้หลายเด้อ พ่อคือพ่อให้พ่อบ่ตาย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้หนี ปู่เพิ่นว่า ปู่เพิ่นคือกุญแจทั้งสมบัติของเพิ่นหลายครั้งเลย อะไรลูก
ครับ
มากับใคร แม่มาไหม
ตามนั้นเด้อครับ
แม่มาไหม